สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้นะผมมีกล้อง1ตัวนะครับผมมีพระ1องค์มีไม้1อันนะครับแล้วก็พร้อมถาดนะครับผมวันนี้เหมือนเดิมครับผมสอนดูนะครับแนะนำนะผมอย่าเรียกว่าสอนเลยดีกว่าแนะนำวิธีการดูตำหนิเหรียญหลวงพ่อปลอดวัดหัวป่ารุ่นแรกเนื้อทองแดงรมดำครับผม หลวงพ่อปลอดนะผมจะมีทั้งหมด2เนื้อนะครับเหรียญรุ่นแรกนะผมจะมีทองแดงรมดำกับปากกาชุบนิกเกิลนะครับผมนี่เดี๋ยววันนี้ผมมีเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับมาให้ชมกันนะผมดูตำหนิง่ายๆนะครับผมจะบอกไปหลายจุดแต่เดี๋ยวผมจะบอกว่ามีจุด เด็ดนะครับผมจุดกลเม็ดไม้ตายนะครับเพียงท่านดูไม่กี่จุดตรงนี้นะครับท่านสามารถเดินซื้อได้เลยนะครับผม เดี๋ยวไปเริ่มมันเลยนะครับอย่างแรกนะครับผมหยิบเหรียญขึ้นมาก่อนนะครับนี่เห็นได้ชัดเลยครับผม เหมือนเดิมนะครับเส้นสายฝนนะครับผม นี่ เหรียญนะครับผม สร้างเมื่อปี 2518 นะครับรุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อปลอดหัวป่านี่ดูเส้นเสี้ยนนะครับผมเส้นสายฝนวิ่งทั้งเหรียญเลยนะครับนี่ วิ่งทั้งเหรียญเลยนะครับเหรียญนี้แล้วก็ดูตรงนี้นะครับผมนี่ตรงไม้นะครับปลายไม้ นี่ตรงรอเรือนะครับผมจะมีเส้นแตกออกมาจากฐานนะครับนี่เป็นเส้นแตกเนื้อเกินนะครับผมตรงนี้นะครับผมดูนะครับตรงนี้ นี่ยังไม่ต้องลงกล้องนะครับตรงนี้แล้วก็ตรงรอเรือนะครับนี่เปิดกล้องนิดนึงนะครับผมต้องใช้กล้องนิดนึงตรงนี้นะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับผมพระองค์นี้นะครับผม มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเลยไม่สามารถเกะกรอบให้ได้นะครับผมนี่ตรงรอเรือเห็นไหมครับตรงคำว่าระโนดนะครับผมระนะครับ บนรอเรือนะครับจะมีเนื้อเกินนะครับผมจะมีคล้ายๆเป็นเนื้อเกินเป็นเนื้อซ้อนนะครับ เห็นไหมครับผมจะมีเหมือนจะมีแม่หันอากาศเพิ่มมาอีกตัวนะครับผมแต่เป็นเนื้อซ้อนอยู่นะครับตรงรอเรือนะครับผม นี่ นี่นะครับผม เริ่มแล้วนะครับเริ่มลงกล้องเริ่มลงลึกแล้วนะครับผมแต่ก็ไม่ยากนะครับแล้วก็มาต่อด้านหลังนะครับผมด้านหลัง นี่ดูนะครับผมเส้นเสี้ยนเหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับพระ ตัวหนังสือจะเป็นแท่งนะครับผมนี่ของแท้ตัวหนังสือจะเป็นแท่งหมดเลยนะครับนี่ดูนะครับผมความเป็นแท่งของตัวหนังสือนะครับ นี่พระจะไม่เบลอนะครับผมพระสวยๆจะไม่เบลอจะคมมากนะครับจะคมชัดเลยนะครับผม ลงกล้องตรงนี้ละนี่มาดูตรงสอเสือตัวที่2ครับผมนี่เห็นเสือแรกไหมครับแล้วเสือตัวที่2นะครับผม เดี๋ยวหมุนกล้องให้นิดนึงนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ไม่ค่อยโฟกัสนี่ครับผมเห็นไหมครับ จะมีเนื้อเกินนะครับผมตรงฐานสอเสือนะครับตัวที่2นะครับผมจะมีเนื้อเกินออกมาเลยเห็นไหมครับ จะมีเนื้อเกินออกมาเลยนะครับผมนี่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ไว้พิจารณาได้นะครับผม ต่อมา ใบหูนะครับใบหู นี่ใบหูนะครับผมนี่เห็นไหมครับจะมีคล้ายๆเป็นหูเบิ้ลนะครับผมคล้ายๆเป็นหูเบิ้ลนะครับ ตรงนี้นะครับผม นี่เป็นเนื้อคมๆนะครับคมๆเลยนะครับผมต้องคมนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับผม นี่ ดูนะครับนี่ด้านหน้าก็เป็นแท่งนะครับผมนี่เดี๋ยววนมาเรื่องตัวหนังสือนิดนึงนะครับเพราะตัวหนังสือเนี่ยพระกี้ตัวหนังสือจะบวมจะไม่คมนะผมจะหลวมๆนะครับแบบว่าจะไม่ค่อยได้สัดได้ส่วนนะผมตัวยันในต้องชัดนะครับนี่พอเป็นพระปั๊มนะครับผมต้องชัดนะครับนี่พวกเส้นเสี้ยนเส้นสายฝนต้องชัดหมดเลยนะครับผม อ่ะ วนไปดูต่อนะครับด้านหลัง นี่ดูในตานะครับผมในตานะครับในตาจะชัดมากนะครับผมจะชัดมากนะครับนี่ดูตานะครับผมจะคมมากนะครับ เดี๋ยวนี้มีจมูกเปิดนิดเดียวนะผมแค่สะกิดนะครับ นี่ครับผมในตาจะคมนะครับจะคมมากนะครับผมและจุดตายเลยนะครับนี่จุดตายนะครับที่ผมเคยเจอเหรียญหลวงพ่อปลอดหัวป่าเนี่ยเก๊ดีๆนะครับผม เก๊ดีๆเนี่ยแต่จุดตายมันก็ยังทำไม่ได้นะครับนี่ตรงนี้นะครับผม ดูตรงขอบบนนะครับนี่ด้านบนนะครับผมส่วน หูเหรียญนะครับส่วนของหูเหรียญเนี่ย ดูนะผมนี่จำตรงนี้นะครับ นี่ดูตรงนี้นะครับผมจะเป็นช่วงเว้าใช่ไหมครับนี่ดูนะผมด้านซ้ายมือนะครับด้านซ้ายมือนะผมเมื่อพลิกเหรียญขึ้นมาเนี่ย จะเป็นเครื่องหมายนะครับผม เป็นเครื่องหมายเดี๋ยวส่องให้ชมจะเป็นเครื่องหมายน้อยมากกว่านะผมไม่ใช่น้อยกว่ามากกว่านะครับ นี่ครับผมเห็นไหมครับจะเป็นเครื่องหมายมากกว่านะครับผมด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นเครื่องหมายมากกว่านะครับผมจะไม่ขึ้นตรงไปนะครับจะไม่ขึ้นตรงนะครับผมจะเป็นคล้ายๆมีเงี้ยงออกมานะครับผมนี่ ด้านซ้ายมือจะเป็นเครื่องหมายมากกว่านะครับนี่ส่วนด้านขวานะครับผมก็จะเป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะครับ ด้านนี้เห็นชัดนะครับผมแสงไม่สะท้อน นี่เป็นเงี้ยงมาแบบนี้นะครับผม นี่ครับผมเป็นเงี้ยงนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ด้านบนนะครับนี่ตรงข้างหูเหรียญตรงนี้นะผมจะเว้านะครับเห็นไหมครับผมจะเว้านะครับเมื่อขึ้นมาเนี่ยจะเว้านะครับผมจะเว้าสูงเลยนะครับนี่จะเว้าสูงเลยครับผมเห็นไหมครับ นี่จะเว้าสูงเลยนะครับตรงนี้ นะครับผมแล้วก็นะครับอีกจุดหนึ่งอีกจุดนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับ ตรงขอบเห็นไหมครับผมจะมีเส้นซ้อนนะครับนี่เส้นซ้อนนะครับผมตรงขอบนะครับนี่ตรงขอบเข้ามาตรงพื้นเหรียญนะครับผมนี่จะมีเส้นซ้อนนะครับผมจากขอบนะครับนี่ยาวนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่คมๆนะครับต้องคมๆนะครับผมนี่จำไม่กี่จุดนะครับผมเดี๋ยวผมแนะนำให้ละกันจำไม่ต้องเยอะนะครับหนึ่งดูเส้นเสี้ยนก่อนนะครับผมพระถ้าเกิดสวยๆเนี่ยเส้นเสี้ยนต้องชัดอยู่แล้วนะครับ นี่พระเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับผมมีเส้นแตกตรงนี้นะครับ หูเหรียญนะครับผมนี่ดูหูเหรียญบริเวณนี้นะครับดูหูเหรียญที่ผมบอกแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับผมนี่เส้นแตกตรงนี้นะครับ ตัวตัดนะครับผมพระจะตัดครึ่งหักครึ่งนะครับผมไม่สามารถแกะได้จริงๆนะครับอยากแกะนะครับผมแต่พระมีเจ้าของแล้วนะครับผม นี่กลัวแกะแล้วพระจะเสียหายนะครับเพราะเจ้าของเก่าที่ผมไปเช่ามาเนี่ยเลี่ยมเก็บผิวไว้อย่างดีนะครับผมนี่ผมเลยไม่อยากแกะนะครับอ่ะ ถือว่าให้ดูตำหนิคร่าวๆนะครับผมแค่นี้ผมมั่นใจว่าดูได้แน่นอนนะครับผม เพราะของเก๊ยังไม่ได้น่ากลัวมากนะครับหลวงพ่อปลอดเนี่ยถ้าเกิดดูเบสิกเหรียญได้ดูตำหนิที่ผมบอกประมาณนี้นะครับผมเดินซื้อได้เลยครับผมเดินซื้อได้เลยนะครับจะไม่แม่นนะครับนี่ตรงนี้ เป็นเครื่องหมายมากกว่าตรงนี้เป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะครับผม นี่ ตรงนี้ต้องขึ้นชันนะครับนี่จะขึ้นนะผมธรรมดาเหรียญเก๊มันจะขึ้นปุ๊บแล้วมันจะตรงเลยนะครับแล้วมันจะโค้งแต่ตรงนี้เห็นไหมครับผมจะมีช่วงเว้านะครับนี่ส่วนข้างนี้จะเว้ามากเลยนะครับผมเห็นไหมครับจะเว้าเลยนะครับถ้าของเก๊มันจะขึ้นตรงมาเลยนะครับผมมันจะไม่มีเว้านะครับแล้วของเก๊เนี่ยไอ้ตรงเครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่าเนี่ยจะไม่มีนะครับจะเป็นขึ้นวิ่งตรงไปเลยนะครับผมจะตัดตรงขึ้นไปเลยนะครับจะไม่มีเงี้ยงนะครับผม ประมาณนี้นะครับใครมีนะครับผมสวยแบบนี้รับเช่าหลักหมื่นนะครับเดี๋ยวหลวงพ่อปลอดหัวป่านะครับผม รับเช่าหลักหมื่นเลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับช่องทางการติดตามผมนะครับผมเพจนะครับผมไลฟ์สดพระเครื่องพระแท้นะครับเพจนะครับผมโยต์ เมืองลุงไลฟ์สดพระแท้นะครับผมนี่จะมีพระย่อยพระหลักพระแบ่งปันนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นพระเครื่องสายใต้สายพัทลุงนะครับผมแล้วก็สายนครสายสงขลานะครับ แล้วก็อีกช่องทางนะครับผมหากใครนะครับมีพระเครื่องอยากปล่อยอยากแบ่งปันนะครับผม add ไลน์มาได้เลยครับผม ตามที่ผมขึ้นได้เลยนะครับ @143THDMN นะครับผม ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะผมนี่บอกช้าๆให้แล้วนะครับนี่ add ตามนี้มาได้เลยนะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับผมขอบคุณมากครับ